เมื่อกี้ ของนะคะ พอดีมันเต็ม เดี๋ยวพี่ค่อยอัดใหม่แล้วกันเนาะ อันนี้พี่มาอัด ใหม่ ลืมทุบบ้านทิ้งเนาะ อ่า เมื่อกี้พี่กำลังหาบล็อกอุดพื้นสีขาวอยู่เนาะ แล้วก็กำลัง ว่าเนาะ ฉันเรียกว่ามัน เรียกว่าใครอยากสร้างแบบไหนก็ได้ แข็งค่ะอยู่แล้วเนาะ พี่บอกไปแล้วนะ จะลองดู พื้นที่อาจจะแคบไปหน่อยนะคะ อาจจะไม่ถูกใจใครเนาะ ก็ ถ้ามันมีคนแบบไม่ชอบก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ สี่คูณสี่เนาะ ก็อาจจะ อุ๊ยพี่กดผิด วางกล่องไว้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ บ้านกระทัดรัดของเรา ลืมหน้าต่าง เดี๋ยวพี่ หาอะไรมาวางก่อน อืม เอิ่ม อ๋อ พี่มีโคมไฟ พี่ก็มีอันนี้ด้วย อีกแล้ว พี่กดผิดอีกแล้ว วายวายวายอ๋อ ทุกคนอย่าไปแคร์โทรศัพท์พี่นะคะ มันเฮงซวยค่ะ เอากระจก ทุกคนถ้าใครอยากทำเป็นแบบ ก็ติดบล็อกกระจกเลยก็ได้นะ มันก็สวยดี แต่พี่ลองทำเป็นกระจกแผ่นเฉยๆไม่ต้องมาซีเรียสอะไรมากนะ เดี๋ยวดอกไม้ถ้าใครอยากประดับก็ประดับได้ พี่ไม่ได้ว่านะ ก็ถือว่าไม่ต้องแต่งตามพี่ก็ได้ พี่ก็แต่ง นะคะ ทางเดินถ้าใครแบบอยากทำเป็นแบบ ไอ้บล็อกน้ำแข็งของจริง ลื่นนะ มันจะลื่น เห็นไหมทุกคน มันจะลื่นนะ ใครอยากทำก็ได้ มันก็สวยดีอะ นะ ใครอยากทำก็ได้ แต่ใครจะทำเป็นแบบ ก็ปิดทางเดินอะไร พี่จะเอาให้มัน งั้นเอาเป็นบล็อก หิมะดีไหมทุกคน ลองดูเผื่อได้ บล็อกหิมะบล็อกหิมะอ๋อ ใช่ไหม พี่เกลียดปุ่มไอ้นี่มากเลยอ่ะ พี่ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวพี่ค่อยมาซ่อมนะ ทุกคนอย่าอย่าใช้คำหยาบนะเมื่อกี้พี่โมโหไปนะ ก็อย่านำคำหยาบไปใช้กันนะคะ ก็มันเป็นสิ่งไม่ดีเนาะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจเนาะว่า ว่าถ้าคนหัวร้อนเขาเขาจะมันเหมือนแบบเผลอพูดคำหยาบเนาะ ทุกคนก็อย่านำไปใช้นะ พี่บอกนะ ทุกคนอย่า ไหนเนาะ เนี่ย สูงไปป่ะทุกคน ได้อยู่ อันนี้ก็กว้าง